ของ ของเกษตร
อย่าลืมนะเปิดน้ำนึกถึงน้ำพระทัยจากสมเด็จพระกนิษฐานะวันนั้นบอกไปแล้ว ผมขับมาตั้งแต่เด็กนะ อะไรครับอะไร นี่ไม่กล้านั่งเหรอ
เลยไปเลย เลยครับ
อันนี้ผมได้สองตำแหน่งแล้ว
ชาวบ้านก็จะแย่งแย่งน้ำกัน แล้วก็ทำให้ ถ้าใครมาก่อนได้อาบก่อนนะแต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วเนาะ
ไม่ไม่ต้องแล้วค่ะ
เหมือนกัน
ที่ผมเลือกช่วงมาช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ใช้น้ำมากสุด
ครับ
ค่ะ
ประมาณเนี้ยเวลาเนี้ยใช้น้ำมากสุดเลยมาทดสอบดูว่าเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมนะเปิดน้ำ ทุกครั้งนึกถึงใครเนี่ย
ทุกทุกครั้ง
นึกถึงนึกถึงน้ำพระทัยนะ
ค่ะ
บอกเด็กๆด้วยนะ
ค่ะ
บอกเด็กๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าเป็นเรื่องที่เราต้องต้อง สำนึก
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนสำนึกอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ดีใจแทนชาวบ้านนะ
ดีใจค่ะ
ตรงนี้สูงสุด ไปไหนอีกคนนี้
ไปที่จุดอีกจุดหนึ่งครับ
นะ
อันนี้อันนี้บ่อ หมอหนึ่งครับ ที่ช่วยครับที่ช่วยที่ช่วย
หมู่เจ็ดครับ ครับ ครับมีอยู่แล้วเอามาจากหมู่ห้ามามาเพิ่มอีกครับ ใช่พี่เพราะเขาไปสวนไปไล่ไปอะไร เด็กๆมาเยี่ยม
อืม
โซลาร์เซลล์ก็ได้
มันจะทำให้ประหยัดต้นทุน
เพื่อ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย
แล้วก็ค่าน้ำก็จะถูกลง
ถูกลงครับครับ
ไฟมีนะคะ
โอ้ดีนะ
ครับ
ใช่ แล้วก็ต้องเปิดไฟช่วยนะ
ใช้ใช้ไฟใช้น้ำ เดือนละกี่หน่วยเนี่ย
รู้แต่ว่าเดือนละห้าสิบบาท
เดือนละห้าสิบบาทนะ
อ่าก็คือ เราไม่ได้ดูหน่วยค่ะเราเป็นเสียอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ดูหน่วยให้ค่ะ
บ้านบ้านกำนันล่ะกี่บ้าน บ้านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สองร้อยกว่าสองร้อยกว่า
ใช้เยอะครับใช้เยอะ
บ้านกำนันล่ะ
คือเหตุที่ใช้น้อยเพราะว่าน้ำมันน้อยอยู่แล้วครับท่าน
ครับ
แล้วก็บางทีเขามามาจากไร่จากนาเนี่ยกว่าจะได้มาอาบน้ำบางทีน้ำมันไหลน้อย
แล้วรถแล้วน้ำจืดไหมใช้บริโภคกินกินได้ไหม ไม่เคยกิน แต่ใสเนาะ
ก็ต้องไปอยู่ข้างใน
เปิดน้ำนึกถึงใครอ่ะ น้ำพระทัยนะน้ำพระทัย ผมว่าอยากให้บอกเด็กด้วย
ลูกหลาน
ในส่วนของสถานศึกษาก็เน้นย้ำเพราะว่าที่นี้จะเป็นพิเศษพอเพียงหมู่ที่เจ็ดที่พระองค์ท่านทรงเมตตาในเรื่องของทีนี้เป็นทีมที่เข้าเป้าครั้งที่แล้วก็ได้เข้าเป้าหมาย
อืม
ครับผมพี่น้องเรา
แล้วที่โรงที่โรงเรียนมีปัญหาเรื่องน้ำไหมครับ
ไม่มีครับ เพราะว่า
เรียบร้อย
มีระบบประปา
มีมีระบบประปา
อ๋อ
ท่านนายอำเภอท่านก็รับเสด็จมาที่นี่ก็ดูแลตลอด
อันนี้เมื่อก่อนประหยัดน้ำอาจอาจจะอาบวันละครั้ง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อาบสองครั้งแล้ว
ป้าป้าถือให้หน่อยป้าถือให้หน่อยป้าถือให้หน่อยถือถือไว้ถือไว้ใกล้ๆปากนะถือไว้
เทียนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านได้แผ่เมตตาให้กับพระสงฆ์นิกรที่อยู่บริเวณตามแนวชายแดน ทางกับผมเองและตัวแทนของชุมชนก็ สำนึกในของพระองค์ท่านที่ท่านได้กรุณามาในครั้งนี้และสัญญาว่าจะดูแลน้ำพระทัยของพระองค์ท่านในจุดนี้ ได้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุด ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
เมื่อก่อนน้ำเป็นไงบ้างครับ
น้ำจะลำบากในเรื่องของบางช่วงต้องเปิดเป็นระยะเวลาของชุมชน โดยเฉพาะหมู่ที่ห้าแล้วก็หมู่ที่เจ็ดบางช่วงครับแต่ช่วงหลังที่มีการขุดน้ำแล้วก็ทางหน่วย กองทัพภาคที่สองได้เดินทางเข้ามาดูแลในเรื่องน้ำต่างๆกับพี่น้องชุมชนทุกภาคส่วนก็ น้ำก็ได้มีปริมาณที่ได้ใช้ได้กับเพียงพอกับชุมชนครับ
เนี่ย ราษฎรในพื้นที่ได้ประโยชน์ยังไงบ้าง มีกี่หมู่บ้านที่ได้รับประโยชน์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้ชุมชนตำบลตะเคียนก็ได้รับผลประโยชน์ จากโครงการจำนวนหกหมู่บ้าน ของบ้านโพธิ์ทองนี่มีประชากรหนึ่งร้อยสิบสี่หลังคาเรือนมีประชากรสี่ร้อยเก้าสิบแปด คน ครับ ช่วงนี้ก็ได้รับ น้ำพระทัยจากพระองค์อย่างสุดซึ้งนะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างครับน้ำ
ก่อนหน้านี้ก็น้ำก็ เป็นช่วงๆครับ ก็สะดวกแต่ เป็นช่วงๆช่วงพี่น้องใช้น้ำ ในช่วงเวลาที่พี่น้องใช้น้ำร่วมกันนะครับ ประมาณห้าโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง จะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแต่ตรงนี้ได้รับน้ำก็สะดวกครับ
ใช่ไหมคะ
องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนได้รับมอบโครงการ การส่งมอบโครงการประปานี้ให้กับ อบต.ตะเคียนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ มีนาคมนะครับ กุมภาพันธ์นะครับ เราได้ดำเนินการในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการประปาหมู่บ้านโดยได้รับ ความร่วมมือจากผู้ใหญ่ผู้ช่วย ผู้สมาชิกผู้ใช้น้ำจำนวน สิบสาม คนนะครับตอนนี้การดำเนินการก็เรียบร้อยแล้วและในอนาคตนะครับเราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับประปาหมู่บ้านทั้ง สามสี่ หอนี้นะครับเพื่อให้ ลดภาระเรื่องการใช้น้ำ เรื่องค่าน้ำที่มันมีราคาแพงนะครับอย่างเช่นหมู่ที่เจ็ดนี้ก็จากที่เคย เสียค่าไฟฟ้าเดือนละ เจ็ดพัน บาท ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งในอนาคตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนก็จะดูแลนะครับในเรื่องของไฟโซลาร์เซลล์ให้กับพ่อพี่น้องชาวตำบลตะเคียนครับ หลังคาเรือน
ประชากร
ประชากรประมาณ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คนครับ
ค่ะ
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับ ให้สิบเลยเหรอ จริงเหรอ
จริงจริงค่ะ
ยังยังครับผมว่ายังไม่ถึงสิบหรอกครับเพราะว่าบาง
ของ
ตอนเช้าบางวันก็ไหลยังไม่เต็มที่นะครับ
หมู่ไหนครับหมู่ไหน
หมู่หนึ่งครับผม
หมู่หนึ่ง
บางบางบางคุ้มก็ยังยังไม่เท่าที่ควรครับผม
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับเนื่องจากว่า มันมันไหลยังไม่ได้เต็มที่
นี่หมู่หนึ่ง
อะไร
หมู่หนึ่งบ้านเดียวที่หมู่ทุกบ้านครับหมู่หนึ่ง
ไม่ค่ะ แต่สำหรับของหมู่หกพวกวัดนะคะน้ำโอเคค่ะ
หมู่เดี๋ยวหมู่หนึ่งหมู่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 หนึ่งหมู่หนึ่งใครมาบ้างครับเนี่ย
ยกมือยกมือยกมือ
หมู่หนึ่งเป็นไงบ้างครับที่บ้าน
เอาเลย
ไหลดี
ท่านมาแล้วครับใครมีปัญหา
มันจะไม่เห็นหนังได้เก่งไงสอง แต่ก่อนไม่มีน้ำ ไม่เพียงพอกันพอมีของบาดาลสูง
ใช่ครับ
ก็ไหลทั่วถึงทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านมันก็ไม่ค่อยใหญ่เหมือนหมู่หนึ่งเนาะมันเล็ก หกสิบกว่าหลังคาก็ใช้น้ำโอเคค่ะ
ก็สรุปโดยสรุปในภาพรวมๆเนี่ยถือว่า ดีกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดีมากเลยครับฮะดีกว่าเดิมมากเลยครับเยอะกว่าเดิม เพราะว่าห่วงใยเพราะผมวันหลังให้ทำเสร็จเดี๋ยวก็ลองให้ลองใช้ดูก่อน
ครับผม
แล้วก็ลองแวะถือโอกาสแวะมาเยี่ยมดูว่ามีปัญหาอะไรจะได้แก้ไขส่วนเราไม่ต้องแก้ไขอะไรอะไรเลยนะตอนนี้ มีหมู่หนึ่งนิดเดียวที่ปลายปลายทางถูกไหมครับ
ครับผม
ไอ้เสียทำไมปลายทาง แต่มันพอใช้อยู่แล้วถูกไหม น้ำมีเพียงพอใช้อยู่แล้ว
คือคือระบบระบบที่ระบบจ่ายเนี่ยจ่ายเต็มที่ครับ น้ำคือเต็มระบบเลยน้ำมันไม่ลดมันจากลบลาด ตอนนี้ หมู่หนึ่งน้ำบาดาลหมู่หนึ่งนี่ตอนนี้ผมผมปิดแล้วไม่ใช้ผมใช้หมู่ห้าอย่างเดียว ตอนนี้ผมจะใช้อยู่ทดลองใช้ประมาณหนึ่งเดือน
นะครับนะ ที่ท่าน ก็ ห่วงใยพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันกับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับก็ขอให้พวกเราได้ปรบมือให้กับท่านประธาน
ที่สืบเนื่องจากสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็เสด็จมาในโรงเรียนตชดท่านหญิงที่ปากพนา เมื่อครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยรับทราบจาก ทางครูใหญ่โรงเรียนว่าชาวบ้านที่ตำบลตะเคียนเนี่ย ประสบปัญหาเรื่องน้ำ เรื่องน้ำอุปโภคบริโภคประจำวัน ท่านก็ได้พระราชทาน พระราชทรัพย์ ส่วนพระองค์ ขององค์หญิงพระนางได้มา ให้มา กระจายน้ำซึ่งน้ำตรงนี้เกิดจากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลที่ห้าเนี่ยได้มาเจาะสำรวจ วัดคุณภาพและปริมาณไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้มีงบประมาณมากระจายน้ำ นะครับจะรอในปีต่อไปเพื่อตั้งงบที่จะกระจายน้ำให้กับทุกหมู่ แต่ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าและทรงทราบแล้วก็เรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็เลยพระราชทานพระราชทรัพย์มาให้ทหารและก็ทางจังหวัด สุรินทร์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ทางอำเภอช่วยกันเอาทหารมา ต่อกระจายน้ำทางอำเภอทางจังหวัดก็จะพี่น้องประชาชนช่วยกัน นะครับทำกันมาจนแล้วเสร็จเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว มาวันนี้มาเพื่อมา รับทราบปัญหาว่าหลังจากที่เราต่อแล้วกระจายน้ำแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนทุกหมู่ ได้รับน้ำเพียงพอหรือไม่หรือมีปัญหาอะไรบ้างเป็นการติดตามผลการแจกจ่ายน้ำในช่วงที่ผ่านมาครับ ก็พบว่าปัจจุบันเนี้ยทุกหมู่ นะทุกหมู่เนี่ยมันเป็นช่วงที่พี่น้องชาวบ้านทุกหมู่ กลับมาจากการทำไร่ทำนาแล้วก็ใช้น้ำในปริมาณที่มาก นะครับทุกหมู่ก็พบว่าทุกหมู่เนี่ยมีปริมาณน้ำที่เพียงพอมีหมู่หนึ่งหมู่เดียวที่อยู่ปลายน้ำแต่ก็ปริมาณน้ำก็เพียงพอเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ไหลแรงเหมือนหมู่หนึ่งมากนักนะครับ เราเดี๋ยวจะได้หาหาทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
ทางกองทัพมีนโยบายหรือว่ามีมาตรการอะไรรับมือในนโยบาย
ก็ได้บูรณาการกับทางผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัดนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาระยะสั้นเนี่ยเรามีรถน้ำ ที่จากส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นจาก ทางกองทัพทางจังหวัดทางอำเภอหรือทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยได้เตรียมรถน้ำไว้สำหรับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนระยะสั้นไว้ทุกจังหวัดทุกอำเภออยู่แล้ว นะครับถ้าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนขอให้แจ้งผ่านทางผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆเนี่ยเรามี ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยคอยช่วยเหลืออยู่แล้วระยะยาวระยะกลางก็เป็นการขุดลอกรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมก็ได้ให้นโยบายไว้ชัดเจนในเรื่องของการใช้เครื่องมือทางทหาร มาช่วยในการขุดลอก คลองที่ตื้นนะครับเพื่อการเก็บกักน้ำไว้ตั้งแต่ในฤดูฝนเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งตามโครงการไม่ท่วมไม่แล้งนะครับ